ศึกอาคมพระที่วัดร้าง เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านนั้นหลังจากที่บวชได้ไม่นานก็ได้ออกเดินทางธุดงค์ไปจนทั่ว จนท่านแทบไม่ได้เดินทางกลับไปพำนักที่วัดเดิมเลย ป่าและเขาดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่พำนักพักอาศัยของท่านไปซะแล้ว พระธุดงค์รูปนี้มีชื่อว่าหลวงพ่อสงฆ์ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อสงฆ์ได้ออกเดินทางธุดงค์ไปตามป่าเขา ในวันนั้นท่านได้เดินทางอยู่ในป่า และก็ได้เห็นนกตัวหนึ่งบินนำหน้า หลวงพ่อสงฆ์เห็นมันส่งเสียงร้อง หลวงพ่อสงฆ์ก็ได้เดินตามมันไป ซึ่งท่านก็ได้เดินตามนกตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนหลวงพ่อสงฆ์ได้พบเข้ากับวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสภาพเก่าและทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ดูเผินๆแล้ว วัดนี้น่าจะเป็นวัดร้าง ซึ่งก็ถูกทิ้งร้างมาหลายปี เมื่อเดินสำรวจในวัดไม่นาน หลวงพ่อสงฆ์ก็ได้พบเข้ากับกลุ่มชาวบ้านกลุ่มใหญ่ ชาวบ้านกลุ่มนี้เมื่อได้เห็นหลวงพ่อสงฆ์เดินอยู่ ทุกคนต่างก็แสดงอาการปลื้มปิติยินดี และรีบเข้ามานิมนต์ให้หลวงพ่อสงฆ์มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ แรกๆหลวงพ่อสงฆ์เองท่านก็คิดว่าวัดนี้นั้นเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระจำวัดอยู่ที่นี่ ชาวบ้านจึงได้นิมนต์ให้ท่านมาจำพรรษา แต่ความเป็นจริงแล้ว ชาวบ้านกลับบอกกับท่านว่าที่วัดแห่งนี้จริงๆแล้วก็มีพระจำพรรษาอยู่แล้วรูปหนึ่ง ซึ่งพระรูปนี้ก็มีนามว่าหลวงพ่อบ่าว พระรูปนี้เป็นผู้คลั่งไคล้วิชาอาคม และมีลูกศิษย์ลูกหาที่รักและชอบทางไสยศาสตร์อยู่กลุ่มหนึ่ง หลวงพ่อบ่าวและลูกศิษย์ทั้งหลายไม่เป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน เพราะหลวงพ่อบ่าวผู้นี้มักจะส่งเสริมให้ลูกศิษย์นั้นออกกลั่นแกล้งรังแกชาวบ้านที่ไม่มีทางสู้ เพราะคิดว่าพวกตนนั้นมีอาจารย์ดีและมีวิชาคุ้มกาย ชาวบ้านจึงพากันเอื่อมระอากลุ่มคนเหล่านี้ ทั้งพระเองและก็ตัวลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ซึ่งก็มีทั้งชาวบ้านธรรมดาและก็พวกจอมอาคม หลวงพ่อบ่าวมีกุฏิอยู่ที่ท้ายวัดแห่งนี้ และไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านนอกจากเหล่าลูกศิษย์ของท่านเอง เมื่อได้รับการอ้อนวอนจากชาวบ้าน หลวงพ่อสงฆ์ก็เห็นใจ และได้ไปจำวัดที่วัดแห่งนี้ โดยท่านได้เลือกเอากุฏิร้างที่อยู่ห่างไกลจากกุฏิของหลวงพ่อบ่าว พระท่านเองก็ไม่อยากจะข้องแวะและมีปัญหากับพระที่อาศัยอยู่ที่นี่อยู่ก่อน ด้านหลวงพ่อบ่าวเองก็รู้ดี เพราะมีลูกศิษย์ไปรายงานว่ามีพระมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ แต่เมื่อหลวงพ่อบ่าวรู้เรื่องก็ไม่ได้ว่าหรือสนใจอะไรมากนัก ก็ได้แต่คิดว่าให้ต่างคนต่างอยู่กันไป ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน หลวงพ่อสงฆ์จำวัดอยู่ที่นี่เป็นเวลาพักใหญ่ก็เริ่มมีเหล่าชาวบ้านมาเคารพบูชา และฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อบ่าวเป็นอย่างมาก เพราะด้านลูกศิษย์ของหลวงพ่อบ่าวนั้นมองว่าการที่หลวงพ่อสงฆ์มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ เพราะหลวงพ่อสงฆ์นั้นอยากจะลองดีหรือแข่งบารมีกับอาจารย์ของพวกตน ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อบ่าวจึงได้ยกพวกดักซุ่มทำร้ายลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการทะเลาะวิวาทและได้ตะลุมบอนกันชุลมุนยกใหญ่ แต่ก็น่าแปลกผู้ที่มาดักทำร้ายเขาอย่างลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อบ่าวนั้นกลับถูกฝ่ายลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์เล่นงานเอาซะอ่วมเลย จนพวกมันพ่ายแพ้และสมสารหนีกลับไป เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เมื่อได้รู้ถึงหูชาวบ้านก็พูดกันไปแบบปากต่อปากว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อบ่าวนั้นพวกมันช่างไร้น้ำยาสิ้นดีทำให้ความน่าเลื่อมใสของหลวงพ่อบ่าวเริ่มสั่นคลอน เพราะแม้แต่ลูกศิษย์บางคนของหลวงพ่อบ่าวเองก็ได้หันมากราบและนับถือหลวงพ่อสงฆ์เป็นอาจารย์แทน เรื่องนี้ทำให้หลวงพ่อบ่าวถึงกับผ้าเหลืองร้อน เพราะในตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อบ่าวที่ติดตามอยู่มันก็มีจำนวนน้อยอยู่แล้ว และส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคุณภาพ เป็นพวกดีแต่ปาก ชอบยุแยงตะแคงรั่ว ซึ่งนั่นก็ทำให้หลวงพ่อบ่าวเริ่มรู้สึกขุ่นข้องหมองใจต่อการมาของหลวงพ่อสงฆ์ผู้นี้ และหลวงพ่อบ่าวก็ได้คิดที่จะหาทางสั่งสอนหลวงพ่อสงฆ์ให้มันรู้กันไปเลยว่า วัดนี้มันเป็นถิ่นของใครกันแน่ ในค่ำคืนอันเงียบสงบและวังเวง หลวงพ่อสงฆ์ท่านก็ได้นั่งสมาธิและเจริญภาวนาตามแบบปกติที่ท่านทำอยู่ทุกวันเป็นประจำ แต่แล้วจู่ๆเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาบริเวณโดยรอบกฎของท่าน มันคือเสียงกระพือปีกบินของสัตว์ที่มีขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก เสียงดังหึ่งหึ่งคล้ายเสียงฝูงผึ้งหรือเสียงต่อแตน หลวงพ่อสงฆ์จึงได้ลุกขึ้นมาและได้เดินมาเปิดกุฏิดู ก็อยากจะรู้ว่าไอ้ที่มันบินบินอยู่นี้มันคือเสียงของตัวอะไรกัน แต่เมื่อหลวงพ่อสงฆ์เปิดประตูออกมาดูแล้ว เสียงบินนั้นกลับหายไป หลวงพ่อสงฆ์ได้ก้มลงมองที่พื้นที่เป็นไม้กระดาน และท่านก็ได้เห็นเศษใบไม้เล็กๆหล่นอยู่ที่พื้น ท่านจึงได้หยิบขึ้นมาและเพ่งพิจารณาดู ก่อนที่จะโยนใบไม้นั้นทิ้งไป หลวงพ่อสงฆ์รู้ดีว่าใบไม้นี้น่าจะเป็นของที่ถูกปลุกเสกมาให้เป็นต่อแตนเพื่อมาเล่นงานท่าน แต่อาคมนี้มันยังคงอ่อนเกินไป มันจึงกลับคืนมาเป็นสภาพใบไม้สก่อนที่จะได้เล่นงานท่าน สิ่งที่เห็นนี้ก็พอจะบอกได้ว่าน่าจะมีคนเล่นของหรือจอมขมังเวทอยากลองดีกับท่าน ในคืนแรกแห่งการทักทาย และแล้วคืนนี้ก็ได้ผ่านพ้นไปจนถึงรุ่งเช้า หลวงพ่อสงฆ์ก็ได้ออกมาทำกิจของสงฆ์ตามปกติ จนเมื่อเวลาผ่านไปตกค่ำในคืนนี้หลวงพ่อสงฆ์ก็ยังคงนั่งสมาธิและภาวนาจิต แต่ในคืนนี้จิตของท่านได้สัมผัสถึงอำนาจมืดบางอย่าง มันคือวัตถุที่เป็นแผ่นสีดำ สิ่งนี้มันได้ล่องลอยพุ่งมาที่ทางกุฏิของท่าน มันล่องลอยวนเวียนไปมาบริเวณโดยรอบกุฏิคล้ายกำลังจะหาทางแทรกเข้ามาภายใน แต่ด้วยพลังจิตอันกล้าแข็งของหลวงพ่อสงฆ์ก็คงจะต้านมันเอาไว้ทำให้สิ่งของนั้นได้หมดฤทธิ์ลงและหล่นลงบนหน้าประตูกุฏิ เมื่อหลวงพ่อสงฆ์ลุกขึ้นไปเปิดประตูกุฏิดู ท่านก็ได้พบกับแผ่นหนังควายที่มีขนาดเท่าฝ่ามือหล่นอยู่ที่หน้าประตูกุฏิ คราวนี้หลวงพ่อสงฆ์รู้แล้วว่าผู้ที่มาลองดีนี้มันกะจะเอาท่านให้ถึงตาย เวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวันหนึ่ง ได้มีชาวบ้านมาทำบุญใส่บาตรให้กับท่านตามปกติ ในวันนี้ หลวงพ่อสงฆ์จึงได้เทศนาไปในเรื่องของวิชาอาคม และไสยศาสตร์มนต์ดำ โดยหลวงพ่อสงฆ์ได้บอกเล่าถึงข้อดีข้อเสียและโทษของการเล่นของ แน่นอนว่าการที่หลวงพ่อสงฆ์ได้เทศนาในเรื่องนี้ ก็เป็นเพราะว่าท่านได้ฝากข้อความนี้ให้กับลูกศิษย์ของหลวงพ่อบ่าวที่ถูกส่งมาดูลาดเลา ให้มันนั้นนำข้อความนี้กลับไปบอกหลวงพ่อบ่าว ให้หลวงพ่อบ่าวนั้นกลับตัวกลับใจและเลิกจ้องเวรต่อกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าคำเทศนาเหล่านั้นของหลวงพ่อสงฆ์มันยิ่งส่งผลให้เป็นตัวกระตุ้นหลวงพ่อบ่าวให้ท่านนั้นได้ลงมือหนักยิ่งขึ้นไปอีก ในทุกๆคืนหลวงพ่อบ่าวก็จะส่งของมาทำร้ายหลวงพ่อสงฆ์อยู่ตลอดอย่างไม่ลดละหลายต่อหลายคืนผ่านไป ซึ่งแต่ละคืนนั้นก็ไม่ส่งผลใดๆ จนมาถึงในคืนหนึ่งที่หลวงพ่อบ่าวได้ทำสำเร็จ เพราะเหมือนจะเป็นคราวซวยของหลวงพ่อสงฆ์ในคืนนี้ ของที่ส่งมามันได้เข้าถึงตัวท่าน มันแทรกเข้าไปในร่างของท่าน เข้าไปอยู่ในท้อง หลวงพ่อสงฆ์สัมผัสได้ถึงของสิ่งนี้ มันน่าจะเป็นโลหะที่มีลักษณะเป็นแท่งๆ หากท่านปล่อยไว้แบบนี้ ของสิ่งนี้มันอาจจะเคลื่อนเข้าไปอยู่ในท้อง ในส่วนอวัยวะที่ก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต หากเป็นเช่นนั้น ท่านก็คงจะต้องจบชีวิตลงในวันนี้ หลวงพ่อสงฆ์จึงเอามือกุมที่ท้องของท่านเอาไว้ และพยายามที่จะรวบรวมสมาธิภาวนาจิต เพื่อที่จะระงับการเคลื่อนที่ของเจ้าของสิ่งนี้ ซึ่งท่านก็ทำแบบนั้นอยู่พักใหญ่ จนเวลาผ่านเลยไปจนถึงรุ่งเช้า ได้มีชาวบ้านมาทำบุญที่วัด และไม่พบกับหลวงพ่อสงฆ์ชาวบ้านจึงได้มาดูท่านที่กุฏิ และได้พบกับร่างของท่าน นั่งใช้มือกุมที่หน้าท้อง ใบหน้าของท่านแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ได้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญที่วัดเอง ก็มีอยู่หลายคนที่พอจะมีวิชาและร่ำเรียนเรื่องการถอนของมาบ้าง ซึ่งพอมองดูก็พอจะรู้ว่า หลวงพ่อสงฆ์นั้นน่าจะโดนของเสกเข้าให้ ซึ่งของนั้นก็น่าจะเข้าไปอยู่ในท้อง ชาวบ้านผู้นั้นจึงได้ทำพิธีถอนของออกมาให้ ชาวบ้านสองคน ผู้ที่มีวิชาอาคม ได้ร่วมกันสวดบริกรรมคาถาอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะล้วงมือ เข้าไปในปากของหลวงพ่อสงฆ์ และเขาก็ได้ดึงของสิ่งหนึ่งออกมา ราวกับดึงดาบออกมาจากฝัก ของสิ่งนี้มันมีลักษณะคล้ายมีดสองคม ที่ได้ลงอักขระยันต์กำกับเอาไว้ เมื่อได้ทำการถอนของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อสงฆ์ท่านก็ได้ไหว้วานให้ลูกศิษย์ไปตัดไม้ไผ่มาให้ท่าน และก็ได้เหลาไม้ไผ่นั้นให้เป็นแผ่นบางๆเอาไว้ แน่นอนว่าสิ่งของแบบนี้สำหรับผู้ที่มีวิชาอาคมย่อมรู้ดีอยู่แล้ว ว่าท่านนั้นกำลังจะสร้างวัตถุอาคมเพื่อป้องกันตัว ของสิ่งนี้ก็คือควายธนูไม้ไผ่สานนั่นเอง ในตอนนั้นหลวงพ่อบ่าวได้เห็นชาวบ้านมามุงที่วัดเป็นจำนวนมาก จึงได้บอกให้ลูกศิษย์ลูกหาไปดูลาดเลาว่าเหล่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์นั้นมาทำอะไรกันแน่ เหล่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อบ่าวได้เดินเข้าไปดู ก่อนที่จะกลับมารายงานหลวงพ่อบ่าวว่า หลวงพ่อสงฆ์นั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปแม้แต่น้อย หลวงพ่อบ่าวได้รู้ว่าของที่ส่งไปเมื่อคืนนั้นไม่ได้ผล หลวงพ่อบ่าวก็ถึงกับหน้าถอดสี และรู้สึกหวาดหวั่นในความสามารถของหลวงพ่อสงฆ์ผู้นี้ ซ้ำลูกศิษย์ที่มารายงานนั้นยังบอกอีกว่า ในตอนนี้หลวงพ่อสงฆ์ได้สร้างควายธนูสารเพื่อที่จะตอบโต้กลับมาบ้าง หลวงพ่อบ่าวก็หวาดกลัวจนลนลาน ในวันนั้นหลวงพ่อบ่าวรีบเก็บข้าวเก็บของและเผ่นหนีออกจากวัดไปในทันที เพราะหวาดเกรงต่อความตาย หลวงพ่อบ่าวได้หลบลี้หนีไปขอจำพรรษาที่วัดข้างเคียง แต่ด้วยจิตใจที่ยังคงแค้นเคืองที่ได้ถูกหลวงพ่อสงฆ์ลูบคมและต้อนจนจนมุม หลวงพ่อบ่าวก็ยังคงส่งของไปทำร้ายหลวงพ่อสงฆ์อยู่เสมอ แม้จะอยู่กันคนละวัดแล้วก็ตาม แต่แล้วก็เหมือนเวรกรรมตามสนอง เพราะในวันหนึ่ง ในขณะที่หลวงพ่อบ่าวกำลังกวาดลานวัดอยู่นั้น จู่ๆ กิ่งไม้ใหญ่ก็ได้หักโค่นลงมาทับร่างของหลวงพ่อบ่าวแบบไม่มีปลีไม่มีขุย ซึ่งนั่น ก็เป็นเหตุให้หลวงพ่อบ่าว มรณภาพในทันที หลังจากเหตุการณ์นี้ได้ผ่านไปหลายวัน จึงได้มีชาวบ้านมาเล่าข่าวนี้ ให้แก่หลวงพ่อสงฆ์ฟัง หลวงพ่อสงฆ์เมื่อได้ฟังเรื่องนี้ท่านก็ได้แต่ถอนใจ และได้แต่แผ่เมตตาภาวนาอโหสิกรรมให้กับหลวงพ่อบ่าว ท่าน ได้แต่คิดว่าเวรกรรมจริงๆเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ